คุณยายเก้าสิบเอ็ดอะคนเก้าสิบเอ็ดนี่คือเกือบร้อยแล้วนะครับ คือแค่ผลักเนี่ยคุณยายก็เดี้ยงแล้วอะ
อืม
แต่ปรากฏหลานมันติดยาครับหลานสามสิบเจ็ดเตะยายจนกระทั่งยายตายนะฮะโดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะที่ขอนแก่นคุณยายชื่อว่ายายเที่ยงครับเป็นยายแท้ๆเลยแล้วเบื้องต้นเนี่ยไอ้เจ้าหลานคนนี้ชื่อว่าทิพากร
ค่ะ ค่ะ
ตัดภาพไปที่เกิดเหตุหน่อยนะฮะมันจะมีช่วงคือจะไม่เห็นตอนยายโดนเตะแต่วันนี้ที่เราได้ภาพวงจรปิดมาเนี่ย
ใช่
มันจะเห็นคือไอ้หลานชายคือทิพากรเนี่ยมันเดินผ่านกล้อง
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยไปจับไอ้หมอนี่เนี่ยนะฮะต้องขอบคุณ
ค่ะ
Facebook เขาด้วยหมอผีใช่ไหมแจ้งข่าวชาวภูเวียงตอนที่ไปจับกุมตัวไอ้เจ้าผู้ก่อเหตุก็คือ
ค่ะ ที่ทิพากร
ทิพากรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้เองเนี่ยกล้องวงจรปิดนี่คือเจ้าหลานชายนะฮะเข้าใจว่าป่วยด้วยเลยต้องเบลอหน้าปกติเนี่ยจะไม่ปิดหน้านะฮะถ้ามันหลอนยาแต่อันนี้น่าจะมีเรื่องจิตเวชด้วยขออนุญาตต้องปิดหน้าเอาไว้เปิดภาพวงจรปิดขึ้นมาหน่อยฮะในหมู่บ้านโดยเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งนายทิพากรหรือว่าเจ้าป๋องเนี่ยนะฮะก่อเหตุในพื้นที่ นี่ เห็นตัวเขาไหมเนี่ยเม
เนี่ยค่ะ
นี่นี่
เดินผ่านหน้ากล้องเนี่ยค่ะคือหลังจากก่อเหตุแล้วแล้วก็มีการเดินผ่านจุดนี้ก่อนที่จะไปโดนจับที่ศาลาพักผู้โดยสารซึ่งก็จะมีคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางไปจับกุมตัวนายทิวากรด้วยซึ่งจุดที่เขาไปจับได้ที่ศาลาที่พักเนี่ยก็คืออยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตรด้วยกันค่ะ
มีคลิปนะครับ
ค่ะมีคลิปตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับ
คลิปตอนที่ไปจับที่ศาลา โดยนี่ฮะ
กินบาทเนี่ยเนาะกี่บาทเนี่ยเนาะ เจ๊เจ๊ บอกรถเจ๊เจ๊ เจ๊สี่หาเจ๊
เตะใส่ใส่
เจ๊ใส่เนาะ
เส้น หน้าหน้ากับพัง
เจ๊ใส่ หนาข้างเนาะ
แม่
อันนี้เลือดเลือดจะฟ้องเลือดใจ
เลือดใจเลยครับ
เสียใจเนาะ ขาขวาเนาะ ขาได้เจ๊ ขาได้เจ๊ขาขวาเจ๊
มันมีสะเก็ดเลือดผู้บอกกันรอยเวียนเพิ่นเอิ้นพอถอมาเก็บเป็นอย่างครับ
เดี๋ยว
แม่น แต่มันสิเลือด
ดีเอ็นเอ
แมนแมน
ปูนหายเนี่ย ต้องเรียกพอถอมาเก็บดิ
นั่นแหละ เพื่อนนั่นแหละ
เจ๊เจ๊
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนจับกุมหลานชายหลังจากที่เดินหนีเนี่ยนะฮะไปที่ศาลาข้างทางล่าสุดวันนี้หลังจากที่คุณยายเสียชีวิตไปแล้ววัย
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีทีมข่าวเองเนี่ยได้เดินทางไปที่โรงพักนะฮะอูเวียงเก่าตำรวจเขาคุมตัวที่พากรมาถึงพอดีเลยแล้วก็ทำบันทึกการจับกุมในระหว่างที่ป๋องเนี่ยกำลังจะเข้าห้องขังเนี่ยนะฮะนักข่าวก็พยายามสอบถามโดยเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามใช่ไหมเห็นบอกว่ามีบางคำที่เขายอมพูดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขารู้ตัวดีแต่ที่ทำไปเพราะโมโหนักข่าวก็ถามบอกโมโหอะไรยายวัย เก้าสิบเอ็ด นะฮะเจ้าตัวเองก็บอกว่าแค่เห็นหน้ายายผมก็เตะเลย
อืม
ฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยฮะ
ยังไงอ่ะป๋องป๋องบอกป๋องบอกได้นะว่ามีปัญหาอะไรกันกับยาย
อยากขอโทษอะไรครอบครัวเราไหมคะ
อืม
ทำไปรู้ตัวไหมคะตอนนั้น รู้ตัวไหมว่าทำยาย
ไปขออนุญาต
รู้รู้ครับ
รู้รู้
รู้
ครับผม
แล้วทำไมตอนนั้นมันโมโหอะไรขนาดนั้นคะ
ขออนุญาตนิดนึงครับ
โมโหเหรอ
โมโหเรื่องอะไรคะ
ขอบคุณครับ
โมโหเรื่องอะไรอะป๋อง
ก็เห็นหน้าแล้วก็เตะเลย
อืมเราไปขอเงินแล้วไม่ได้เหรอหรือว่ายังไงไปขออะไรคะ
หรือว่าเราหิวข้าวแล้วยายไม่ทำกับข้าวให้เรากินหรือว่ายังไงคะ
ครับพี่ขออนุญาตครับนิดนึงนะขออนุญาตนะครับ
ส่วนพี่ชายครับวันนี้ก็เปิดใจกับเราเนี่ยนะครับพี่ชายเล่าให้ฟังบอกว่าเขาป่วยจิตเวชและหลังๆไม่ได้กินยานะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ยอมรับว่ามีเรื่องการใช้ยาเสพติดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาอาละวาดแบบนี้เพราะฉะนั้นทางพี่ชายเองก็ไม่นึกว่าอยู่ๆน้องจะฆ่าคุณยายวัยเก้าสิบเอ็ดปีโดยการเตะจนกระทั่งคุณยายตายคาที่
คือเหมือนน้องไม่ดีตัวอยู่แล้วครับ
วันที่เกิดเหตุพี่เห็นไหม
ไม่เห็นครับ ไม่มีครับ
บ้านหลังนี้มีอยู่กันกี่คนนะคะ
สามสี่คนครับ ก็มียายแล้วก็ พ่อกับแม่แล้วก็อยู่กันสี่คนครับ
อยู่กันสี่คน
ครับ
ปกติแล้วป๋องเขาเขามีอารมณ์โมโหร้ายหรืออะไรแบบนี้
ครับ อันนี้ก็ไม่รู้มันมันเป็นบางครั้งบางเวลาครับ
อืม
แล้วอาการที่เขาเป็นทางครอบครัวได้ได้พาเขาไปรักษาไหมคะพี่
คือ ไปรักษามาแล้วครับ
อืม
เป็นมากี่ปีแล้วพี่เป็นมากี่ปีแล้ว
สองปีได้แล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับสองปีได้ครับ
วันรบกวนขอโทษขออนุญาตถาม
ครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่หลานมีอาการหลอนอันเนื่องจากยาเสพติดแล้วไม่ได้กินยาจึงลามมาถึงจิตเวชเนี่ยนะฮะ
ค่ะ